สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะ ต้นมะขามเนาะค่ะเนาะ สิมาถามว่าน้องเฟิร์นน่ะฝันหรือยังเนาะค่ะเนาะ มีเลขชอบบ่ ได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ เฮาสิมาถามน้องเฟิร์นกันเนาะค่ะเนาะว่าเมื่อคืนปู่เหลิมมาหาบ่เนาะค่ะเนาะ มาเคาะหน้าต่างบ่เนาะค่ะเนาะ หลังหวยออกเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะค่ะ คือมีความคืบหน้าจังใดเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮามาถามน้องเฟิร์นกันเนาะค่ะเนาะว่าชอบตัวเลขตัวไหนหรือยังเนาะค่ะเนาะ มีตัวชอบในใจหรือยังเนาะค่ะเนาะ ฝันหรือยังเนาะค่ะเนาะ เฮามาถามน้องเฟิร์นกันเลยเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ต้นมะขาม เฮาก็มาเบิ่งต้นมะขามก่อนเด้อค่ะว่าละหาสิเห็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ เพื่อเอฟซีเหลียวเห็นเลขในต้นมะขามเนาะค่ะเนาะ เฮามาเบิ่งต้นมะขามกันเด้อค่ะ เพื่อมีตัวเลขขึ้นที่ต้นมะขามเนาะค่ะเนาะ เพื่อได้เลข เพื่อได้โชคลาภจากต้นมะขามเฮาเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยสิพาส่องเนาะค่ะเนาะ เนาะ ส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อเอฟซีเห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ดูเด้อค่ะ ปู่เอ้ย ปู่ ให้โชคให้ลาภลูกหลานแน่ปู่ ให้เหลียวเห็นโตแดงจึ่งขึ่งแน่ปู่ ต้นมะขามยักษ์ของเฮาเด้อค่ะ ส่องเบิ่งเด้อค่ะ ละหาเห็นเลขกันเนาะค่ะเนาะ อ๋อ เห็นเลข 7 เนาะค่ะ เพชรพารวยเห็นเลข 7 เด้อค่ะ เลข 7 เลข 7 กับเลข 1 เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่แค่เลข 7 เลข 1 นี่เด้อค่ะ เห็นเป็นเลข 7 เลข 1 เนาะค่ะเนาะ ต้นมะขามยักษ์ ต้นมะขามใหญ่ของเฮานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโพรงเนาะค่ะ เป็นโพรงที่มีเจ้าที่เจ้าทางของเขาเข้าไปอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็คือมีงูเด้อค่ะ เข้าไปอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ แต่กี้ก็บ่เห็นเด้อค่ะ โพรงนี่ค่ะ เพิ่งเห็นเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเห็นเมื่อไม่นานนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ต้นมะขาม มาส่องตัวเลขกันต้นมะขามเด้อค่ะ อ้าว เห็นอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นเป็นเลขอะไรเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยเห็น17เด้อค่ะ เห็น17 17เนาะค่ะเนาะเห็น17เด้อค่ะ อ่ะเฮาก็ไปตามน้องเฟิร์นกันเนาะค่ะเนาะเฮาไปหาน้องเฟิร์นกันเลยเนาะค่ะเนาะไปถามว่าน้องเฟิร์นฝันไปเนาะค่ะเนาะชอบเลขตัวใดบ่เนาะค่ะเนาะไป อ่ะเฮาไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ อ่ะสวัสดีค่ะน้องเฟิร์นสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาถามเนาะค่ะเนาะน้องเฟิร์นฝันหรือยังเนาะค่ะเนาะ มีความคืบหน้าแบบใดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาถามน้องเฟิร์นเลยเด้อค่ะว่าฝันหรือยังเนาะค่ะเนาะ อ่ะ
อือฮึ
น้องเฟิร์นฝันหรือยังเนาะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ฝันค่ะ
ค่ะ น้องเฟิร์นยังบ่ทันฝันเนาะค่ะเนาะ แล้วปู่เริ่มมาหาน้องเฟิร์นอีกบ่ค่ะ
ช่วงนี้ยังไม่มา ค่ะยังไม่ได้มาหาเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะปกติก็จะมีเคาะหน้าตงหน้าต่างเนาะ
อ๋อค่ะ
ลากขาบ้าง
ค่ะ
แต่อันนี้ยังเลย เงียบ
อืม
ค่ะ
หวยออกไปสองมื้อแล้วเนาะค่ะ
จ้ะ
ปู่เหลิมเงียบอยู่เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม เฮาอยากถามว่าเลขงวดเมื่อกี้อะ ที่มันเข้าในหัวหมูน่ะ
ค่ะ
น้องเฟิร์น บ่ได้จับมา จับมาเขียนกับจับมาใส่กับเลขความฝันเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้เอามาใส่ในใบเดียวกันที่เขียน
ค่ะ
ที่เขียนก็จะเป็นเลขความฝัน แล้วก็เลขกระซิบที่เขียนลงไปในใบกระดาษที่ให้ FC แล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า เราก็นึกไว้ เรา มันไม่ค่อยออกเนาะ เลขหัวหมูกับเลขประทัด
ค่ะ ค่ะ
นะ นี่คือ คาดไม่ถึงว่าจะออกเลขหัวหมูกับเลขประทัด
ค่ะ
เพราะว่าเลขประทัดก็308แล้ว
ค่ะ
ก็ได้30แต่เลขหัวหมูนี่063
ค่ะตรงๆเนาะค่ะสามตัวค่ะ
คือ 3ตัวเลยใช่ค่ะเสียดายมากเลย เฟิร์นไม่ได้เอามาใส่รวมกันให้
ค่ะ
เผื่อเป็นตัวเลือกให้ FC เขาเผื่ออยากแทงตัวอื่นเนาะนอกจากความฝันของเรา
อา จ้ะ
ค่ะ ไม่ได้ใส่ลงไปเลย เสียดายมากเลยค่ะ ตรงนั้น
ค่ะแต่ว่าก็
เฟิร์นก็ได้นิดนึง
ค่ะน้องเฟิร์นก็ยังได้เนาะค่ะยังถูกลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ก็ยังมีก็ยังถูกเนาะค่ะเนาะยังมีโชคมีลาภอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อยากถามน้องเฟิร์นค่ะว่าตอนนี้มีเลขชอบบ่ค่ะ
เลขชอบก็มีอยู่ค่ะ เหมือนงวดที่แล้ว
อืม
เฟิร์นก็ชอบเลข9
ค่ะ
ก็เลยคอยดูว่าจะตรงกับความฝันหรือเปล่าประมาณนี้ งวดนี้ก็ชอบเลข5
อืม
ค่ะ
ชอบเลขห้าเนาะค่ะเนาะ
คิดว่า 5น่าจะมา จ้ะชอบเลข 5
อืมน้องเฟิร์น ได้ห้าเด้อค่ะห้าตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ 5ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ มีความรู้สึกว่าจั่งใดค่ะคือชอบเลขห้า
คิดไว้ว่า น่าจะออกตัวนี้แหละค่ะ ชอบเลข 5แต่ต้องดูว่าเราฝันความฝันเนี่ยเราจะตรงกับเลข5ที่เราชอบหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ว่าจะมีเลข5ในความฝันไหมค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าชอบขึ้นมาเฉยๆหรือว่ามีอะไรมาสะกิดหรือเปล่า
มันรู้สึกว่าชอบเฉยๆอะค่ะชอบขึ้นมาเลยเหมือนงวดที่แล้วชอบเลข9
อืม
ค่ะก็เป็นอย่างนั้นเลย ก็ออก
อืม
79เนาะแต่ว่าเฟิร์นในความฝันมันไม่มีเลข79มีแต่89กับ69จ้ะ
ค่ะ อืม
อันนี้ชอบเลข5ค่ะ
ชอบเลขห้าเนาะค่ะเนาะ
คราวนี้ต้องคอยดูว่า ความฝันเนี่ยมันจะ ตรงกันไหมมีเลข5หรือเปล่าจ้ะต้องคอยดูค่ะ
ค่ะ กะวันที่16เนาะค่ะที่16มีนาเนาะค่ะ
จ้ะ
ว่า น้องเฟิร์นสิฝันมีเลขห้าบ่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะก็น่าจะคอยดูอาทิตย์หน้าถ้าอาทิตย์หน้าฝันก็
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอก FC อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มาถาตามอีกวันที่ประมาณ วันที่เท่าใดเนาะค่ะน้องเฟิร์นสิฝันช่วงวันอังคารบ่ค่ะ
ช่วงวันอังคารก็น่าจะพุธพฤหัสประมาณนี้แหละค่ะ
อืมค่ะประมาณอีก2-3
จ้ะ
วันเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะถ้าฝันก็เดี๋ยวจะรีบบอก
สิมาตาม
FC
ค่ะ
จะได้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
จ้ะเผื่อถูกเลข2ตัว
ค่ะสิมาตามความฝันน้องเฟิร์นอีกเนาะค่ะเนาะอีกประมาณ2-3
ค่ะ
มื้อเนาะค่ะเนาะรอแต่เราก็ให้ พิกัดบ่ได้เนาะค่ะว่ามื้อใดกันแน่เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะต้องรอว่าไม่รู้ว่าฝันวันไหน
ค่ะต้องรอเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ต้องรอว่าสิฝันมื้อใดเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
จะบอกตรงๆว่าวันนั้นวันนี้ก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ความฝันน้องเฟิร์น ส่วนมากจะ ปู่เหลิมจะมาบอกเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะจะฝันว่าเขียนใส่กระดาษส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นค่ะฝันเขียนใส่กระดาษจะเป็นเลข3ตัว
ปู่เหลิมจะมาบอก ค่ะ
ค่ะ
เป็นเลขสามตัว
ประมาณอย่างนี้ทุกครั้งเลยค่ะทุกงวดเลยจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยบางทีก็เข้า3ตัวบ้าง2บ้างอาจจะผิดไปบ้างอย่างนี้ค่ะแต่ก็ได้แบบเรื่อยๆ
ค่ะ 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 ก็คือว่าผิดก็คือก็เหมือนกับไม่ผิดเนาะมันก็มี ตัวที่เราคาดไม่ถึงว่าจะออกใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะเหมือนงวดที่ผ่านมา
ใช่
เลขหัวหมูเข้าเลย
ค่ะ
จ้ะ
ก็คือว่าก็ยังเขาเนาะค่ะเนาะก็ยังได้อยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเฮาหูจัก ตามเนาะค่ะเนาะตามเลขตัวนั้นตัวนี้ก็สิได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ วันนี้ก็น่าจะมีเลขความฝันแหละค่ะ1เลขแล้วก็เลขธูป
ก็
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะไม่ทิ้งนะถ้าได้เลขธูปมาก็จะบอก ทุกคนเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเผื่อออกเลขธูปมาด้วย
จ้ะแต่ว่า งวดนี้นี่คือว่ามีตัวชอบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเลข5จ้ะ
เลขห้าเด้อค่ะน้องเฟิร์นชอบเลขห้าหนึ่งตัวไว้ก่อนเด้อค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะหนึ่งตัวหาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สิหาหยังกะ FC กะหาจับไปเด้อค่ะสิหาหยังห้าอะไร ถ้าชอบ ตามน้องเฟิร์นเนาะ หาก็คือว่าผู้ใดมีเลขตัวดี มาตัวหนึ่งกับมาจับใส่ก็น้องเฟิร์นได้เด้อค่ะหา
ค่ะ
เนาะค่ะหาอ่ะคลิปนี้ก็ ขอบคุณน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเนาะค่ะเนาะ น้องเฟิร์นก็บอกแล้วเด้อค่ะ ว่าน้องเฟิร์นชอบเลข 5 เนาะค่ะ งวดนี้ชอบเลข 5 เด้อค่ะ ผู้ใดมักเลข 5 กับน้องเฟิร์น มีโตเด็ดโตดีก็เอามาจับใส่กับเลขน้องเฟิร์นเด้อค่ะ น้องเฟิร์นชอบ 5 เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ชอบ 9 เนาะค่ะเนาะ แต่ในความฝันบ่มี 9 เนาะค่ะเนาะ แต่งวดนี้ชอบ 5 เด้อค่ะ ชอบ 5 จับใส่กันเด้อค่ะ จับใส่เลขน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะ 5 ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เอา 5 ไปก่อนเด้อค่ะ เป็นเลขที่น้องเฟิร์นชอบเนาะค่ะเนาะ อ่ะ คลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ คนละไลค์ คนละแชร์เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ก็สวัสดีค่ะ